สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์อาจสุนทร รับหน้าที่ดำเนินรายการและบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ สรุปผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาศักยภาพของเด็กพิการ ที่มีความบกพร่องทั้ง 9 ประเภท จะมีอะไรบ้างนั้น ดิฉันขอนำทุกท่านเข้ารับชมได้แล้วค่ะ
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการจัดตั้งในวันที่ 31 กรกฎาคม 2543 ปัจจุบันมีนายนิรัติศัย ชินกธรรม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย มีบุคลากร 71 คน แบ่งเป็นข้าราชการ 15 คน พนักงานราชการ 7 คน ครูอัตราจ้าง 6 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 39 คน และจ้างเหมาบริการ 4 คน จำนวนนักเรียนที่มารับบริการภายในศูนย์ 80 คน และรับบริการที่บ้าน 170 คน รวมทั้งหมด 250 คน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ได้จัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกศูนย์ โดยประสานงานความร่วมมือกับองค์กรทั้งทางภาครัฐและเอกชน ในการช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พร้อมทั้งพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการดูแลช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ตามศักยภาพของนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ภายในศูนย์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กิจกรรมการเรียนการสอน มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน เตรียมความพร้อม ส่งต่อให้กับโรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ตลอดจนการออกสู่สังคม สามารถช่วยเหลือตนเองได้ไม่เป็นภาระต่อสังคม เช่น กิจกรรมการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน กีฬาและนันทนาการ กิจกรรมศิลปะบำบัด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ นำนักเรียนทัศนศึกษานอกพื้นที่ เช่น กิจกรรมเปิดโลกกว้างแห่งการเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์สิรินธร จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นต้น 2. ภายนอกศูนย์ ได้แก่ โครงการนิเทศติดตามเด็กเจ็บป่วยตามบ้าน ปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โดยมีคณะครูออกให้ความรู้ ให้คำปรึกษา มอบสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการพัฒนา พร้อมปรับสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้เอื้อต่อการดูแล ฝึกพัฒนาสำหรับเด็กพิการตามบ้าน การออกนิเทศโรงเรียนเรียนรวม ในการจัดตั้งหน่วยให้บริการตามอำเภอต่างๆ ภายในจังหวัด เพื่อสามารถให้บริการสำหรับเด็กพิการได้อย่างทั่วถึง แม้อยู่ห่างไกลจากหน่วยบริการภายในจังหวัด ให้บริการสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด สนับสนุนทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อเด็กพิการจังหวัดเลยทุนละ 5,000 บาท การพัฒนาบุคลากร นอกจากนั้นแล้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย ยังได้มีการพัฒนาอบรมบุคลากรภายในศูนย์ ให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม การจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการจัดการศึกษาเฉพาะครอบครัว การให้คำปรึกษา การอบรมให้ความรู้กับองค์กรหน่วยงานต่างๆ ในการช่วยเหลือเด็กพิการ ให้บริการสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก การจัดทำคูปองการศึกษา การฝึกอบรมให้บริการกายภาพบำบัด ตามขั้นตอนที่ถูกวิธีสำหรับเด็กพิการ เป็นต้น สิ่งแวดล้อมภายในศูนย์ การพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในแต่ละด้านนั้น สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือ การจัดสภาพแวดล้อมภายในศูนย์ โดยมีการจัดแบ่งห้องเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มารับบริการให้เหมาะสม พร้อมทั้งได้ก่อสร้างอาคารธาราบำบัดจากงบประมาณทางราชการ และจากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคในการก่อสร้างอาคารเรียนออทิสติกเพิ่มเติม ปรับสภาพแวดล้อมบริเวณโดยรอบให้น่าอยู่ร่มรื่น เป็นแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติให้กับผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชมได้ตลอดเวลา
กิจกรรมต่างๆที่ศูนย์ได้จัดทำให้กับนักเรียนนั้น เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีการเสริมทักษะด้านต่างๆ ทั้งทางด้านวิชาการ ศิลปะ กีฬา นันทนาการ ทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในศูนย์ ให้มีความเหมาะสมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พร้อมทั้งอบรมพัฒนาบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญในการดูแลเด็กพิการเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้การจัดกิจกรรมต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เพื่อหวังให้เด็กพิการได้รับการพัฒนา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คนพิการไม่ไร้ค่าหากพัฒนาให้ถูกทาง
จะเห็นได้ว่าการดำเนินงานในส่วนต่างๆ ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลยนั้น ได้มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของเด็กพิการ ให้มีคุณภาพในด้านการศึกษา การพัฒนาศักยภาพของเด็กพิการ ควบคู่ไปกับการจัดการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยผู้บริหาร คุณครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียน มีส่วนผลักดันช่วยเหลือ สนับสนุนให้องค์กรขับเคลื่อนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาให้เด็กพิการ มีพัฒนาการเต็มตามศักยภาพ สามารถช่วยเหลือตนเอง และไม่เป็นภาระต่อสังคม กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ